สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ อ่ะวันนี้เจ๊พึ่งก็ เล่นขี้ตมขี้โคลนทั้งวันนะคะ กับทีมงานหกล้อสองคันนะคะ คุณของโคยแล้วก็น้องทะเลซ่าค่ะ ทุกคนจ๋าปลาเย้ยคือไม่ไหวแล้ว เออปลาเย้ยคือขาร้อน โอ้โห ป๋าบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว ให้เอาจอห์นเดีย มาดันต่อให้แรงดีแค่ไหนก็สู้ดินโคลนแบบ แบบนี้ไม่ได้ ก็เรา จึงจำเป็นที่จะต้องขอตัวช่วยไอ้ตัวช่วยสำคัญของเรามาแล้วจ้ะน้องสมเชงสู่เด้ออีสมเชงเด้อให้แต่ขูดรีดบ่งามนะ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 สมเชงนะ <laughs> อ่ะ รีดปะ ดันโคลนให้มันไปได้ลึกๆค่ะพรุ่งนี้จะได้มีที่เทอีกนะคะ ทุกคนจ้ะนี่นะดูนะ วันนี้ก็น่าจะประมาณร้อยร้อยเที่ยวอยู่ค่ะร้อยเที่ยวได้อยู่ เมื่อวานก็หนึ่งร้อยสองคันนะคะ วิ่งสองคันดู เนี่ยเจ๊พึ่งอัดทุกซอกแล้วนะ ไม่เว้นแล้วนะคะ ไม่มีที่เว้นละ เพราะว่าถ้าลงไปด้านล่าง มันจะเป็นเหมือนเขาขึ้นถนนใหม่นะทุกคนค่ะ พอขึ้นถนนใหม่เมื่อปีที่แล้วเนาะขึ้นถนนใหม่เสร็จแล้ว พอเราเอาดินโคลนไปลงมันมันมันเป็นเหมือน มันเป็นมีวักกันนะคะมันมีเว้นวรรคกันอยู่ มันไม่ได้เชื่อมต่อกับดินเดิมหรือดินของ เพราะว่าพื้นที่ของวัดจะต่ำกว่าถนนเนาะพอ เขาเกรดบดอัดถนนนี้ปั๊บพอเวลาเราลงไปปั๊บล้อมันจะอยู่ฟรีอยู่นั่นแหละค่ะ มันจะไม่มามันจะไม่ขึ้นไม่อะไรมาเลย รถไถก็จะลากก็จะดันก็ลำบากค่ะ ทุกคนค่ะ ก็เลยต้องย่อนตูดพยายามเทให้มันได้ชิด เอ่อ ให้ได้มากที่สุดอ่าชิดๆกันไป แล้วก็เททับๆกันไปให้มันได้มากๆหน่อยเออแล้วเราก็ ขอกำลังเสริมให้มาช่วยนี่นี่แหละค่ะกำลังเสริมของทีมงานเรานะคะ ก็ ตัวช่วยสำคัญเลยแหละค่ะ ทุกคนค่ะอืม ช่วยให้เรา ได้เดินหน้างานไปต่ออีกสำหรับ สระหลวงลูกที่สองนะคะ เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาเดินไปดูเนาะนี่ ตอนนี้ก็ให้น้องทำหน้าที่รีดไป รีดดินตมดินโคลนไป เดี๋ยวจะพาไปดูหัวหน้าจรวยหัวหน้าจรวยทำอะไรบ้าง หัวหน้าจรวยยังไม่ขึ้นมานะคะ ยัง ยังอยู่ในสระอยู่ รีดไป อืม นั่นแหละยัดลงไปลึกๆ แล้ววันนี้ก็เหมือนจะฝนตกด้วยนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องรีบให้ ส้มเช้งมารีบเคลียร์ลิงไว้ เดี๋ยวมันจะ เปียกมันจะแฉะมันจะเละมันจะย่างยุ่งยาก ยังไงให้เราทำเสร็จก่อนฝนตกก็ช่างมันไปเนาะไม่เป็นไร ไอ้อะ สู้ๆซ่าๆไปนะจ๊ะส้มเช้งเอ้ยอีกยาวไกลค่ะ โอ้โหก็พอดีแหละได้เวลาเลิกงานพอดีกว่าจะขูดรีด อ่าดินตมเสร็จเนาะ ไปเราไปชมหัวหน้าจรวยกันค่ะทุกคนจ้า นี่อันนี้คุณคงคยเขาพักเครื่องแล้ว วันนี้ก็ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันเหมือนกันนะคุณคงคยนี่ คุณคงคยนับเที่ยวยังนับเที่ยวยังนับเที่ยวยัง เครื่องสูบเรา โน่นนะคะหัวหน้าจรวยยังอยู่ ยังอยู่เล่นโคลนอยู่ฟากฝั่งโน้นอยู่นะคะเดี๋ยว ปิ้งโน่น อยู่ด้านล่างมาสองวันสามวันแล้วหัวหน้าจรวยโน่น โอ้โห ไปเดี๋ยวพาไปหาหัวหน้าจรวย ตอนนี้ก็เวียง โอ้ เวียงดินตม เอามาไว้ให้ไก่อบ ล้วงใส่หกล้อนะคะเพื่อที่จะเอาไปทิ้งตรงที่ไก่อบ เคลียร์ลิงเมื่อกี้นะคะทุกคนจ๋า เฮ้ยทำงานแข่งกับเวลาทำงานแข่งกับฝนทำงานแข่งกับ สภาพอากาศที่ เดา เดาใจฟ้ายากที่สุดเลยนะคะทุกคนจ๋า หัวหน้าก็จะเพลียๆเหนื่อยๆหน่อย ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โห <laughs> ยังมีรอบมิดไนท์ปิดท้ายให้เจ้าพึ่งด้วยเหรอหัวหน้าจะรู้ ยังยังยังดีนะข้อดีของเราคือเอาพึ่งไม่ได้ไปอยู่ใกล้นะจ๊ะอยู่ใกล้ไม่ได้หรอกอันตราย ให้แต่จรอยอยู่แต่ของแต่จรอยไปนะแต่จรอยเอ้ย แกเล่นโต้มแกก็เล่นไปคนเดียวเธอแกไม่ต้องเรียกฉันไปเล่นด้วยดอก เอ้ย อู้ ฝนเหมือนจะมาแต่ก็ข้ามหัวไปแล้วค่ะทุกคนค่ะน่าจะไปตกฝั่งสายโทไม่งั้นก็ทางเอ่อ กาบเชิงสุรินทร์น่าจะไปตกฝั่งทางโน้นเลยค่ะณวันนี้นะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งตกมาเลย ขอให้เราได้สักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน เห็นกรมอุตุบอกว่า ฝนน่าจะเริ่มทิ้งช่วงแต่อาจจะมาจะมีฝนมาเพียงบางเบาอาจจะเป็นช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะทุกคนค่ะเราก็ขอภาวนาว่าอย่าโดนฝนเลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือเราหาดินแห้งยากมากเลยค่ะทุกคนค่ะหาดินแห้งยากจริงๆ ถ้าได้ดินแห้งมาปูทางทำทางลงไปเนี่ยเราก็จะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะคะแต่ถ้าดินแบบนี้ถ้ายังโดนฝนอยู่ เปียกแฉะแน่นอนค่ะยังไงก็งานเราก็จะล่าช้าถอยไปเรื่อยๆ นี่แหละเป็นอุปสรรคนะคะ แต่ถ้าคิดในมุมบวกก็คืออุปสรรคสอนให้เราแข็งแกร่งแล้วกันเนาะสอนให้เราแข็งแกร่งสอนให้เรารู้สึกว่า เอ่อมันเป็นธรรมดาของงานประเภทนี้เนาะ ต้อง ต้องมีโดนฝนต้องมีโดน เอ่อสภาพดินที่ไม่เต็มร้อยเออถ้าเราฟลุกตรงไหนที่แบบเป็นดินแข็งด้านล่างใช่ไหม โอ้โหทุกคนค่ะ มันก็จะชื่นใจอ่าแต่ถ้าโดนตรงไหนที่เป็นมีดินสมองคลุกเคล้ากันมา นะมันก็จะหนักใจหน่อยอ่าแต่เชื่อมั่นว่า เราจะต้องผ่านและทำไปให้ได้นะคะ สระลูกแรกที่อยู่สายโทนหนึ่งหัวหน้ายังไม่ได้ไปเก็บนะคะ เพราะว่าน่าจะ ขุดตรงนี้แล้วก็น่าจะเก็บงานปิดจ็อบไปพร้อมๆกัน ได้ยินว่าประมาณนั้นนะแต่เจ๊พึ่งก็ยังไม่ได้ไปเห็นนะ แต่เห็นว่าหัวหน้าบอกว่าน้ำน้ำเข้าไปเยอะพอสมควรนะคะทุกคนจ๋า เอ้ยถ้าน้ำไปเต็มไม่ใช่เราจะได้สูบออกแล้วดึง slope เหรอเพราะยังไม่ได้ดึงเออหัวหน้ายังไม่ได้ดึงเนาะมีแต่ดึงหลอกนะยังไม่ได้ดึง slope ไปแบบแบบดึงจริงๆเงี้ยนะคะ อืมก็คอยดูคอยดูแล้วกันว่าจะจะจะออกมาแบบไหนแล้วจะไปทำตอนไหนนะคะ สู้เด้อหัวหน้าสู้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  ฝนไม่ตกแล้วแหละ เวียงไปให้สุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยนะจ๊ะ อืม เป็นกำลังใจให้นะคะหัวหน้าจร๊ย ขอให้สู้ให้เสร็จงานสานี้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วกันเนาะ ฝนก็อย่าเพิ่งตกมาใส่เลยสงสารหัวหน้าจร๊ย แกเมื่อยเวลาแกพักผ่อนนะแกจะแบบ คนเราเมื่อยมากเวลาหลับมันก็จะหลับลึกไปเลยนะทุกคนนะอืม แต่เห็นแกนอนพักผ่อนเงี้ยโอ้เราก็โอ้สุดแสนจะทรมานแทน สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยเสมอนะคะ อืม ยังยืนเคียงข้างเหมือนเดิมอืมเป็นกำลังใจเหมือนเดิม อาจจะปากร้ายแต่ใจดีอยู่ดี <laughs> พูดเข้าข้างแต่ของเลยค่ะทุกคนค่ะไปไปโอเคค่ะ สำหรับหน้างานของหัวหน้าจร๊ยวันนี้ก็จะอัปเดตให้ได้ชมประมาณนี้นะคะเดี๋ยวค่อยเจอเจอกันในคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวจะพาไปดูว่าน้องไก่อบแบกไปอ่าอ่าอ่าผลักดันขี่โคลนไปได้แค่ไหนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่นู่นละกันเนาะ ปิ้งอยู่นี่จ้าเอา ป่าเย้ยสายดัน ดันตะพื้ตะพือแล้วป่าเย้ยนี่ รูดทางเขาออกจน ทางหินคลุกจะไม่มีหินคลุกแล้วค่ะ อืม เอ๊ะ ดูเขาทำหนาดูเขาทำหนาดูเขาทำสีหนาสีตา โอ้
เกรดสวยป่ะ
อะไรเหรอ
ฮะ
อะไรเหรอ
เกรดสวยป่ะ
สวย เอ๊ะ
แต่ไม่เราไม่เชื่อ
เอ๊ะนึกว่าจะไม่สวย โอ้ยไปเย้ยนี่ สีสันของงานค่ะทุกคนค่ะ มีไปเย้ยเราก็จะไม่เครียดนะ อืม ช่วยอ่านงานได้ เออแต่บางทีก็ อ่า ก็วุ่นวุ่นป่วนป่วนเหมือนกัน <laughs> แต่ก็น่ารักดีค่ะ ทีมงานของเราไม่ไม่ไม่ขัดแย้งกัน อ่า ก็ คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะเอาสู้ๆนะไก่อบเอ้ยดูสิดูสิ ประมาณไหนแล้วหนู แบกไป ดันเข้าไป ให้มันได้มากที่สุด ให้มันลึกที่สุด เราจะได้เอาดินมาเทอีกมันจะได้ง่ายนะคะ นี่แหละ ทุกเย็นก็จะต้องน่าจะต้องเคลียร์แบบนี้แหละค่ะสำหรับอ่า มันเป็นดินตมเนาะ มันเกรดมันดันมันก็จะยาก แต่ถ้ามัน มันมันแห้งดีแล้วน่ะ มันเป็นดินปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดินตมนี่ใครว่าดินขี้เหร่อะเพิ่งว่าไม่ใช่คิดดินขี้เหร่นะ เป็นดินปุ๋ย ดินปุ๋ยอย่างดีเลย อ่ะ น้องหนาวแจ้งมาแล้วนะคะ ว่าคุณคงคอยได้ สี่สิบเจ็ด เที่ยว โอ้โห และสจวตต้องถึง ห้าสิบ แน่ค่ะทุกคนค่ะ ต้องถึง สิบ แน่ ห้าสิบ บวกเลยแหละค่ะ และสจวต นะคะแล้วเจอเจอ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ